รวยรวย รวยรวยจ้า รวยรวยจ้ามาดูนี่นี่ผู้ใดมาหยามเนี่ยผู้ใดมาหยามเบิ่งเร็ว เบิ่งดูผู้ใดผู้ใดผู้ใด
เบิ่ง
ผู้แม่ผู้ใดมาหยามผู้แม่ พูดไปแล้ว เอ้ย
หันไปเร็ว
เลย เฮ้ยไปคุ้ม <laughs> เรื่อยเรื่อย เรื่อยๆจ๋า แค่เซ็ตสายตา น่าสงสาร รวย ยืนเบิ่งอีหยังเนี่ย อ่ะดูซิมองอะไร รวยมองอะไร รวยมองอะไร มองอะไร <laughs> ไปแล้ว หนู หนู